สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนมาต้มยำกุ้งเนาะค่ะเนาะ นี่ป้าเดือนก็เอาข่าเอาตะไคร้ลงไป หอมแดงลงไป ก็มีมะเขือเทศ แล้วก็เอาเห็ดลงไปนำเนาะค่ะเนาะ เห็ดฟางลงไปนำ ต้มให้เด็กน้อยกิน เฮ็ดง่ายๆ อาหารง่ายๆ ป้าเดือนก็เอามะขามลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ มันสุกง่ายๆ หนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันเดือดแล้ว ป้าเดือนก็สิได้เอากุ้งลงไปค่ะ กุ้งลงไปเลย เอากุ้งลงไป อันนี้ก็ใส่น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำปลาลงไป ให้มันเดือด กุ้งสุกพอประมาณแล้วก็เอาขึ้นเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดโดน คันไผอยากใส่พริกเผาก็ใส่เด้อค่ะเด้อ บางคนก็ใส่ซุปคนอร์ไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้เด็กน้อยบ้านนี้เพิ่นกินธรรมดา ต้มยำกุ้ง ป้าเดือนเฮ็ดต้มยำกุ้งให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสดูแลเจ้าของเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ